รักเขาชอบเขาอยากสนับสนุนเขา ดูโฆษณาให้เขา สามสิบ วินาทีนะคะ นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่ หนึ่งร้อยสิบห้า เชิญพระสนมกุ้ยผินยุ่นตามข้ามา ตามไปดีไหม ถ้ามีคนคิดจะทำร้ายข้าล่ะ แต่ถ้าสิ่งที่นางพูดเป็นความจริง ข้าก็สามารถกำจัดหยุนเหมียนได้ไม่ใช่หรือ อยากจะร่ำรวยมีเกียรติ ก็ต้องเสี่ยง ลุยเลย ข้าจะไปพบนายท่านของเจ้า พระสนมกุ้ยผินยุ่น เชิญ ในพระราชวังมีสถานที่ที่ห่างไกลเช่นนี้ด้วยหรือ ไม่รู้ว่าใครเรียกข้ามาที่นี่ ข้าบอกแล้วว่าพระสนมกุ้ยผินยุ่น เป็นคนใจกล้า จะต้องมาอย่างแน่นอน เจ้าเป็นใคร เจ้าเป็นคนเรียกข้ามาเหรอ ใช่แล้ว พระสนมกุ้ยผินยุ่นไม่ต้องประมา ข้าคือ ราชสำนักฝ่ายซ้าย เว่ยโย่จือ เว่ยเซี่ยง บิดาของพระสนมเฉิน เจ้าเรียกข้ามา มีจุดประสงค์อะไรกันแน่ ข้าให้สาวใช้พูดถึงจุดประสงค์กับพระสนมกุ้ยผินยุ่นอย่างชัดเจนแล้วไม่ใช่หรือ เจ้าบอกว่าจะกำจัดศัตรูให้ข้า เรื่องจริงงั้นเหรอ แล้วทำไมถึงช่วยข้า เพราะเจ้ามีความทะเยอทะยาน พระสนมกุ้ยผินยุ่น เจ้าไม่ต้องสงสัยในความหวังดีของข้า ข้าอยากช่วยเจ้าจริงๆ เจ้าไม่มีทางช่วยข้าอย่างเดียวแน่นอน เจ้าต้องการอะไรจากข้า ต้องการอะไร คงเป็นมิตรภาพของเจ้าของวังหลัง อะไรกันนะ เจ้าของวังหลัง ข้าสามารถกำจัดผู้ที่ไม่เห็นด้วยให้เจ้าได้ และยังสามารถช่วยเจ้าแย่งชิงวังหลังได้อีกด้วย แต่หลังจากที่เจ้าได้รับความโปรดปราน เจ้าต้องช่วยข้า พระสนมกุ้ยผินยุ่น เจ้าตกลงไหม อะไรที่ทำให้เจ้าสามารถช่วยข้าให้กลายเป็นเจ้าของวังหลังได้ ข้าในฐานะ ฝ่ายซ้ายที่อยู่ใต้ คนคนเดียว แต่อยู่เหนือคนนับหมื่น ถ้าฝ่ายตรงข้ามเป็นคนธรรมดา ข้าเชื่อว่า กำลังของเว่ยเซี่ยงจะสามารถกำจัดนางได้ แต่ถ้านางไม่ใช่คนธรรมดาล่ะ พระสนมกุ้ยผินยุ่นหมายความว่าอย่างไร เว่ยเซี่ยง น่าจะรู้ว่าศัตรูของข้าคือหยุนเหมียน แต่นางใช้เวทมนต์ได้ นอกจากจะสามารถเคลื่อนย้ายได้ชั่วพริบตาเดียวแล้ว พลังเวทมนต์ ยังแข็งแกร่งอีกด้วย ข้าบอกไว้เลย ไม่นึกว่าคนที่ฆ่ามือสังหารกลุ่มนั้น ของข้าในอำเภอเฟิ่งหลิน จะมีหยุนเหมียนคนนี้ด้วย มีเวทมนต์งั้นเหรอ ช่างบังเอิญจริงๆ เว่ยเซี่ยง เจ้ามีวิธี กำจัดหยุนเหมียนไหม มีอยู่แล้ว แค่ผู้หญิงที่รู้จักเวทมนต์นิดๆหน่อยๆ เท่านั้น ขอแค่นางไม่ใช่เทพธิดาบนสวรรค์ ข้าสามารถจัดการได้ทั้งนั้น เทพธิดาจะมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องในวังหลังได้อย่างไร ข้าว่านาง ก็เป็นแค่นักบวชลัทธิเต่าผู้ชั่วร้ายเท่านั้น ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ข้าจะให้สิ่งนี้กับเจ้า ข้า คิดว่ามันน่าจะช่วยได้ ฮะ นี่คืออะไร ถ้าไม่ใช่เทพธิดา ก็จัดการได้หมดงั้นเหรอ นักบวชลัทธิเต่างั้นเหรอ เดี๋ยวก็รู้ว่าอันไหนนักบวชอันไหนเทพธิดา คิดจะมาจัดการนางเอกของฉันเหรอ ไม่ง่ายนักหรอก อยากรู้ตอนต่อไปแล้วทุกคน แต่อันนี้เป็นตอนล่าสุดนะทุกคน นิชาก็อยากรู้เหมือนกับทุกคนนี่แหละ แต่ นิชาก็ต้องรอเหมือนทุกคนนะคะ อันนี้นิชาก็รีบลงให้เลยนะ ก็ถ้ามาช้าก็อย่าโกรธกันนะ นิชาลงให้อย่างเร็วที่สุดแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่ติดตามกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ